คอยเป็นลูกอีสานบ้านหน้าโตจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจะความ คอยเป็นคนมักเศร้ามักเว้ามักลวงคอยบ่ได้ปวงแค่คอยบ่เต็ม เมื่อนี้หูสึกว่าขี้ข้านนอนเว้นหูสึกตื่นเต้นได้ออกไปหาแนวกิน ท้องฟ้ากระจ่างใสบ่มีฝนลินได้ออกหากินท้องถิ่นบ้านนาก้าวขาออกมาสิ่งที่ตามหา ก็พอแล้ว โซนันหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่โซนันหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่โซนันหูแง หูแงหูบักใหญ่ นั่นควายกิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายกิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายกิ๊บปมควายบักใหญ่ ควายกิ๊บปมควายกิ๊บปมควายบักใหญ่ นั่นควายกุจีควายกุจีควายกุจีอยู่ในกี่ของวัวและควายให้พวกเขาสายการตั้งใจพูดไปเห็นแนวกินแลง หาละตรงไปละตรงไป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 หาละตรง มาเด้อมาเด้อ มาหาแนวกินแล้วน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้จัดจัดจ้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆนะคะปสองทับห้าค่ะ จบยังลูก จบหรือยังคะ ยังเหรอคะอ้าวพี่จะมาผิดคิวเหรออ่ะต่อเลยลูกต่อเลยค่ะไปค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค สุดยอดมากๆเลย มาต่ออีกแถวหนึ่ง โอ้โห อ่ะบ๊ายบายอ่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะปสองทับห้าเก่งมากๆเลยค่ะ มีอีกไหมลูก มีอีกไหมอ๋อ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีใครเต้นเต้นอยู่รู้จักกิ๊บโป่มไหมลูก ขวยกิ๊บโป่มรู้จักไหมคะ ไม่รู้จัก <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้คุยกับอาจารย์หนึ่งว่า เอ๊ะ น้องๆเต้นอยู่เนี่ยรู้จัก นี่ขวยกิ๊บโป่มแปลว่าอะไรหรือเปล่า ผู้ปกครองทราบไหมคะ กิ๊บโป่มคืออะไรคะ คุณครูบอกไม่รู้จัก <laughs> เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราจะเคยเห็นกันแต่สมัยนี้เราคงไม่ค่อยได้รู้จักขวยกิ๊บโป่มแล้วเนาะ คล้ายๆจิ้งหรีด น่าจะประมาณนี้นะคะ อ่ะ การแสดงปสองหมดไปแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาที่พี่ปสามแล้วนะคะ ผ่านไปเร็วมากๆเลยเห็นไหม พอปหนึ่งปสองก็จะโตขึ้นมาหนึ่งปสามนี่ ดูโตขึ้นมาหน่อยเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยเป๊บ โอ้โห เข้าที่ประจำที่เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับการแสดงในชุดต่อไปค่ะ เป็นการแสดงชุดที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ การแสดงของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง อี เอส ซี ค่ะ สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ นันทนากาแก้วนะคะ และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ นางสาวประภาพัฒน์ภูงาแก้วนะคะ เป็นผู้ฝึกซ้อมให้ในครั้งนี้ค่ะ และน้องๆตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังคะ โอ้โห ดนตรีของเราก็น่าจะพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด สามทับหนึ่ง อี เอส ซี To be Together ค่ะ
Ladies and gentlemen, the show is about to start in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
คุ้นคุ้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุ้นคุ้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะ แล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลย เป็นอะไร ปะทำไมช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวายนอนคุยแชทกับเธอ let's start เที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลยไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่แล้วนะมันยังไงยังไงแล้วนะฉันนั้นจะไม่ทนแล้วนะเธอนั้นช่วยมารับผิดชอบทีเธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu. เหมือนฉันโดนสะกดไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอและเธอและรู้สึกนึกถึงกันบ้างไหมฉันนั้นอยากรู้ Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu. การมีเธอช่างแสนพอดี
มันช่างดีเหลือเกินตั้งแต่มีเธอคนดี
ขอบคุณเธอนะ เธอทำให้ฉันแสนพอดี
ถ้ารักคือการผจญภัย ฉันคิดว่ามันคงไม่ง่าย เพราะมีบ่อยครั้งที่ในใจ นั้นโดนทำร้ายซะจนฉันกลัวการเดินทาง
เธอก็เข้ามาพร้อมการเดินทางที่ฉันหา มันดีกว่าตอนที่เล่ามา เพราะฉันมีเธอและเธอและเธอ เธอเป็นเหมือนกับเธอเป็นยาหิวใจฉันอยู่เรื่อยมา เป็นทั้งรถเครื่องบินและเรือ เป็นอาวุธที่ต้องใช้เพื่อฝ่าฟัน
You make me smile
เมื่อมีเธออยู่รอบกาย ไม่ว่าเจออะไรถ้าเป็นเธอฉันพร้อมจะไป การมีเธอฉันแสนพอดี มันช่างดีเหลือเกินตั้งแต่มีเธอ คนดี ไม่ว่านานเท่าไรเธอก็ยังแสนพอดี ดีที่ฉันมีเธอคอยเคียงข้างกัน ทุกที ขอบคุณเธอนะ เธอทำให้ฉันแสนพอดี มีเธอฉันแสนพอดี มันช่างดีเหลือเกินตั้งแต่มีเธอคนดี ไม่ว่านานเท่าไรเธอก็ยังแสนพอดี ดีที่ฉันมีเธอคอยเคียงข้างกันทุกที ขอบคุณเธอนะ และในตอนนี้เธอช่างแสนพอดี มันช่างดีเหลือเกินตั้งแต่มีเธอ คนดี ไม่ว่านานเท่าไรเธอก็ยังแสนพอดี ดีที่ฉันมีเธอคอยเคียงข้างกันทุกที ไม่ต้องรีบร้อน แค่มีเธอก็แสนพอดี เธอแสนพอดี เธอนะเธอฉันพอดี เธอแสนพอดี เธอนะเธอฉันพอดี เธอแสนพอดี เธอนะเธอฉันพอดี เธอแสนพอดี ขอบคุณเธอนะ เธอทำให้ฉันแสนพอดี
โอ้โห